สามวิธีโค้ชตัวเองให้ชีวิตหลุดจากวงโคจรเดิมๆ สวัสดีค่ะเบสจากเพจสายสวยนะคะ บางคนมีชีวิตในแบบเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้นไปข้างหน้าหรือพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้ ซึ่งเบสเนี่ยใช้อยู่ประจำและปัจจุบันนะก็ใช้อยู่แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันดีขึ้น และมันไม่เคยอยู่กับที่และไม่เคยเหมือนเดิมเลย ข้อแรกนะคะคือการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง หรือการ self talk ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราควรจะทำอ่ะคือเราควรจะมีคำพูดดีๆ ที่ทำให้เรารู้สึกดีก่อนเลยในวันนั้น มันเป็นเหมือน flow ของความสุขที่เราเติมสิ่งดีๆก่อน ยกตัวอย่างเนาะก็เช่น ฉันรักตัวเองนะ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง วันนี้ฉันจะขายของดีนะ หรือวันนี้ฉันมีความสุขนะ ฉันจะทำในทุกๆ สิ่งที่ฉันมีความสุขแล้ว ฉันจะสามารถทำงานออกมาได้ง่าย ๆ แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่มีงานแตกต่างกันออกไป ก็ลองหาคำพูดดีๆของเราเนี่ยมาพูดกับตัวเอง มันเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะ ข้อดีของมันคือมันจะทำให้วันนั้นน่ะเรารู้สึกอารมณ์ดี ต่อให้มันมีเรื่องเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ อัดเสียงตัวเองไว้ก็ได้ แล้วก็ฟังแบบนี้ทุกเช้า ฟังความรู้สึกดีๆ แล้วก็รู้สึกมีความสุขจริงๆนะ เหมือนแบบวันนี้มันเป็นวันที่ดีมาก สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมเป้าหมายตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายมันจะไปสู่ข้อที่สอง ข้อที่สามไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้า แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจของเราด้วย ข้อที่สองนะคะ to do list การวางแผนและลงมือทำคือเราต้อง list รายการออกมาว่าวันนี้เรามีอะไรที่จะต้องทำบ้าง หลังจากที่เรามี flow ความสุขแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วปุ๊บให้ลงมือทำอย่างวันนี้เบสมีอัดคลิปอยู่สามคลิป งั้นรายการวันนี้เบสจะมีการหาข้อมูล หนึ่ง สอง อัดคลิป สาม โพสต์ขายของ แล้วก็ทำให้ครบเวลาที่เหลือค่ะ อันนั้นน่ะก็คือความสุขของเราแล้วคือฟรีเบสจะไปทำอะไรก็ได้ หรือคุณจะไปทำอะไรก็ได้ มันจะไม่วุ่นวายและไม่กังวล และเราจะรู้สึกดีเวลาที่เราได้ทำงานที่เราตั้งใจไว้ ข้อที่สามนะคะก็คือการฝึกสติค่ะ ฝึกสติอยู่กับลมหายใจนี่แหละ แต่ถ้าใครไม่เคยฝึกสติเรื่องนี้วิธีการง่ายๆ คือแปรงฟันก็ให้รู้ว่าเรากำลังแปรงฟัน อาบน้ำให้รู้ว่าเรากำลังอาบน้ำน้ำกำลังโดนตัว อันนี้คือการมีสติ มันจะไม่ทำให้เราเนี่ยฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่กังวลไปก่อน ไม่คิดวิตกเรื่องนั้น ไม่เอาอดีตมาคิด ไม่เอาอนาคตมาคิด แต่มันจะทำให้เราอะอยู่กับปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ที่เกิดความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการที่ไปคาดหวังอนาคต หรือย้อนกลับไปถึงอดีตที่มันผ่านมาแล้ว ถ้าเรามีสติอยู่กับงาน เราจะไม่กังวลกับงานที่เราทำแต่เราจะทำมันอย่างเต็มที่และมีความสุข สรุปนะคะสามวิธีทำให้ชีวิตเนี่ยออกจากวงโคจรเดิมๆ ข้อแรกคือการ self talk ก็คือการเติมพลังให้ตัวเองทุกเช้าด้วยคำพูดดีๆ แล้วก็ทบทวนเป้าหมายในชีวิตนะคะ ข้อที่สอง list รายการออกมาว่าวันนี้เรามีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง แล้วก็ลงมือทำและทำให้ครบ ข้อสามนะคะ ฝึกสติอาจจะเป็นการฝึกสติอยู่กับลมหายใจ หรือฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันให้ได้ หวังว่าสามวิธีนี้นะคะจะช่วยคนที่มีชีวิตเดิมๆได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะกับแต่ละคน